ได้เวลาเก็บมะเขือแล้วจ้าอันนี้ปลูกเองนะคะพ่อใหญ่กำลังเก็บอยู่จ้า ดกมากอันนั้น อ่อนละเหรอวะหมุน
Det er ikke alle, men
Veldig fin tomat. ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะ ปีที่แล้วดก มากๆนี่
Det er nok vel. Nok mat.
อันนี้เป็น มะเขือเทศสีเหลืองนะคะ พวกกระดาร้อวะ
Nei, det man kan henge litt til vel, eller?
อูดามเฮลหมุน
Hvem da?
Der.
Dem?
Ja.
Nei.
Jo. ฝั่งนี้ก็มีนะจ๊ะ ฝั่งนี้ พวงใหญ่ๆเลยจ้า อันนี้ถือว่าไม่ดกมากนะคะ ปีที่แล้วดกมากๆ กินไม่ทันจ้า พริกเราก็มีนะคะ ออกดอกแล้ว บรมเซอร์นอวะ
Ja, må du befrukte.
ใหญ่ขันอีกเก้
Jo, du har gjort før oppe i leiligheten. Med Q-tip.
ดอกก็จ้า พริกของเรา
Ja, det var bra.
อันนี้ต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ก็มีลูกอยู่แล้ว ต้นเล็ก กลัวไม่ทันเพื่อนนะคะ ต้องออกลูกแข่งกับคนอื่นเนาะ นี่